มนต์พระกาฬหรือมนต์มหากาฬ ของหลวงพ่อกวยแท้จริงแล้วเป็นองค์การสาปแช่งมีผลในการสะท้อนกลับคืน ไม่สมควรที่จะเปิดเผยออกไป เพราะถ้ามีผู้นำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรแล้วจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี หลวงพ่อท่านไม่แนะนำให้ศึกษากัน มนต์พระกาฬอยู่ในหมวดวิชาอาถรรพ์เวท หลวงพ่อมักใช้ในการปลุกเสกพระเครื่องของท่านทุกครั้ง เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ท่านไม่ให้ใครมาคิดร้าย แค่คิดนะแวบเดียว มันจะสะท้อนกลับคืนทันทีคิดมากโดนมาก คิดน้อยโดนน้อย หลวงพ่อไม่อยากให้เผยแพร่เพราะเป็นดาบสองคม ควรอโหสิให้กันจะดีกว่าหรือใช้พระคาถาพระพุทธเจ้าผจญมารจะดีกว่าเพราะถ้าใครคิดไม่ดีกับเราคนคนนั้นก็จะได้รับผลร้ายในเร็ววัน วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยต้องใช้ด้วยใจศรัทธาและเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม จึงจะได้ผลดีถึงดีมาก